ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นช่วงพิเศษคือต้องการดอกชัน 38 ดอกเลยนะเพราะว่าจุดที่เราจะไปเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ไม่เคยมีใครเข้าไปแล้วก็ทางกรรมการวัดทางไวยาวัจกรวัดไม่อนุญาตให้ใครได้เข้าไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่วินิจที่จะพาท่านผู้ชมนะครับในรายการเข้าไปดูในสถานที่ที่เป็นห้องลับมากๆนะครับเป็นห้องที่เราจะเข้าไปมีทั้งห้องนอนของหลวงพ่อนะครับแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับขอบคุณนะครับ ครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเตียงของหลวงพ่อในตอนที่หลวงพ่ออาพาธนะครับแล้วก็ อยู่บนเตียงนี้นะครับอันนี้ให้พี่มณิษฐ์นะครับได้พูดถึงความสำคัญของเตียงนี้หน่อย
ครับเตียงนี้จริงๆแล้วก็ จะมีคนมาขอนะครับ
ครับ
คือเขาจะขอไปให้ทางโรงพยาบาล แต่ว่าทางวัดนี่ ไม่ให้
ครับ
เพราะว่าจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ เนื่องจากเป็นเตียงนอนหลวงพ่อครับ ตอนที่หลวงพ่อป่วยอาพาธนี่หลวงพ่อจะนอนอยู่บนเตียงนี้ ครับ
โอ้ผม
นอนอยู่เตียงนี้เลย
ขออนุญาตซึมซับบารมีของหลวงพ่อนะครับที่เป็น
ครับ ครับ
โอ้ผม
ครับ
ตื้นตันมากๆนะครับอันนี้เป็นเตียงที่หลวงพ่อตอนที่อาพาธ
ตอนที่อาพาธครับผม
แล้วก็อยู่บนเตียงนี้นะครับโอ้โหสาธุครับ
ครับ นอน
ผมตื้นตันมากครับ โอ้ขนลุกขนพอง นะฮะอันนี้หลวงพ่ออยู่ที่เตียงนี้นานแค่ไหนครับพี่
คือ พอท่านเริ่มป่วยปี58นะครับเนาะ
ครับ
ต้นปี
ครับ
พอหลวงพ่อมามรณภาพวันที่16พฤษภาคม
ครับ
2558
ครับ
แต่หลวงพ่อจะเริ่มป่วยมา ในต้นปี58
ครับ
ป่วยหนักทางโรงพยาบาลต้องเอาเครื่องออกซิเจนอะไรมา บำบัดหลวงพ่อตรงนี้เลย
อ๋อ
ครับ
อันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าเราอินไซต์มากๆนะครับเราได้เข้ามาชมอย่างจุดที่หลวงพ่อเคย นอนอาพาธอยู่ที่นี่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครจำวันที่หลวงพ่อมรณะได้นะครับวันนั้นฟ้าดินถล่มทลายนะครับเพราะว่าการที่จะนำเอาพระศพของหลวงพ่อเนี่ยเขาจะต้องเคลื่อนไปที่
ไปที่
ขอนแก่นใช่ไหมพี่
หลวงพ่อนี่ ท่านไป มรณภาพอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช
มหาราชแล้วจากมหาราช
นครราชสีมา จากมหาราชไปที่ ขอนแก่น
ครับ
ครับวันนั้นหลวงพ่อเขาเคลื่อนศพหลวงพ่อลงมา
ครับ
จากโรงพยาบาลมหาราชนี่เวลา 2 ทุ่ม
ครับ
ครับพอตอนแรกเขาจะขึ้นเครื่องไปนะ เครื่องก็มารออยู่แล้ว
คนไม่ยอม
แต่ว่าทางฮุก ภาคอีสานเนี่ยเขาไม่ยอมครับ
ครับ
เขาต้องการที่จะนำร่างหลวงพ่อไปที่โรงพยาบาลเอง
ครับ
ก็รถฮุกประมาณ500กว่าคัน
ครับ
ครับ วิ่งไปกลางคืนเลย
อ๋อผมยืนอยู่เนี่ยพี่พูดไปเนี่ยผมตัวเบาๆยังไงไม่รู้นะครับก็เป็นอะไรที่ใครเข้ามาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับจะมีความรู้สึกอย่างผมเลยนะครับว่าเราจะอิ่มเอิบในเรื่องของบารมีของหลวงพ่อนะครับแล้วก็วันนั้นที่อย่างที่พี่มนิตพูดไปนะครับว่าวันที่เคลื่อนศพของหลวงพ่อเนี่ยนะครับวันนั้นแบบประชาชนมืดฟ้ามัวดินนะครับรถทั้งหมดเป็นร้อยๆคันนะครับที่ติดตามไปส่งหลวงพ่อนะครับแล้วก็เห็นว่าตามสี่แยกสามแยกต่างๆด้วย
ครับ
มีอะไรอยู่ครับพี่
ก็ตาม สามแยกสี่แยกที่จะผ่านมาเนี่ยจะมีทั้งพระทั้งเณรทั้งญาติโยม
ครับ ครับ
ครับเขาก็จะมาปูเสื่อ
ครับ
รอส่งร่างหลวงพ่อ
ให้ คิดดูครับ
ครับ
เอาเสื่อเอาผ้าปูบนถนนแล้วให้รถแล่นผ่าน
ครับ ให้รถเหยียบไปเลย
แล้วเอาผ้าเนี้ยกลับมาบูชาโอ้โหนี่คือความศรัทธาของญาติโยมมากๆนะครับก็อย่างวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่วันนี้นะครับที่
ครับ ครับครับครับ
ทำให้ผมเนี่ยได้มาสัมผัสนะครับเหมือนกับได้มาใกล้ชิดหลวงพ่อมากที่สุดนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่สำคัญซึ่งไม่ค่อยมีคนคือมีคนเห็นคือจากข้างนอกแต่ไม่มีใครสามารถเข้ามายืนณจุดตรงนี้ได้นะครับตรงนี้คืออะไรครับพี่
โอ้อันนี้เป็นขันครู
ขันครู
ครับผมหลวงพ่อทำพิธีฝังตะกรุดทองคำ
ในตอนที่หลวงพ่อทำพิธี อ๋ออันนี้คือขันครูนะครับแล้วก็ตรงนี้แหละครับเป็นใครเป็นอะไรยังไง
ครับ โอ้ตรงนี้อันนี้จะเป็น อาจารย์ท่านครับครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดคาถาวิชาคมให้กับหลวงพ่อ
ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อ อ๋อ
ครับอง
มีอันนี้หลวงพ่ออะไรครับ
ค์แรกนี่คือหลวงพ่อคง
หลวงพ่อคง
พุทธสอนวัดถนนนาคใหญ่
อ่าฮะ
ครับ
องค์นี้
อันนี้หลวงพ่อแดงชินปุตโตวัดหนองโพ
วัดหนองโพและองค์นั้น
องค์นี้จะเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อ
อ๋อโอเค
พระครูวิจารณ์ยติกิจ
ว่าง่ายนี่คือเกจิอาจารย์ที่เป็นบรมครูของหลวงพ่อนะครับแล้วตรงนี้คืออะไรครับพี่
เป็นพระบรมครูหลวงพ่อ อันนี้เป็นขันครูเป็นพานครูหลวงพ่อ
ตรงนี้เป็นจีวรเก่าใช่ไหม
ครับผมครับผม
โอ้โห
ครับเป็น
นี่คือ ไม่มีใครได้เข้ามาเห็นอย่างนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ได้พาท่านผู้ชมได้มาชมในสิ่งที่หายากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนได้เข้ามาเจอกันเท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
อันนี้ผมสงสัยมากเลยครับพี่มนิต ผมว่าอันนี้ต้องมีความสำคัญมากแน่ๆในนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเส้นเกศาหลวงพ่อครับ
อ๋อขอชมหน่อยได้ไหมครับพี่
อ๋อได้ครับได้
สาธุ
ครับ ครับอันนี้คือเส้นเกศาของท่าน
โอ้โห สาธุสาธุ ผมแบบ ตื้นตันใจมาก อันนี้คือเส้นเกศาอ๋อที่ ไวยาวัจกรพี่แดงพูดถึง
ครับนั่นแหละ
ที่ตอนก่อนหน้านั้นที่ว่ามีวันดีคืนดีเส้นเกศาจะรวมกันเป็นเหมือนกับลูกตะกร้อ
ใช่ครับผม
โอ้โหสาธุ เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆนะครับอันนี้คือเส้นเกศานะครับของหลวงพ่อคูณที่ยังเก็บเอาไว้อยู่ในพระอบนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เรานำไปผสมอยู่ในผงพระผงด้วย
ในพระผง
นะครับ
รุ่นรวยทั้งแผ่นดิน
รุ่นรวยทั้งแผ่นดินด้วยอันนี้สุดยอดมากๆครับ เป็นบุญเป็นกุศลผมจริงๆสาธุ ท่านผู้ชมครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่น้อยคนมากนะครับที่จะได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับก่อนอื่นผมขอกราบก่อนนะครับ นี่คือจุดที่หลวงพ่อคูณนะครับตอนที่ดำรงธาตุขันธ์ท่านจำพรรษาที่ตรงนี้นะครับแล้วพี่มณิษฐ์นะครับเล่าให้ฟังว่าพี่มณิษฐ์เคยมานวดหลวงพ่อคูณบนเตียงนี้ด้วยนะครับตอนนั้นบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงครับพี่มณิษฐ์
คือตรงนี้จะเป็น เตียงนอนหลวงพ่อ
ครับ
คือท่านจะจำวัดตรงนี้
ครับ
ครับ จำวัดอยู่ตรงนี้พอดีพอต้อนรับแขกเสร็จแล้วท่านก็จะมานอนมาพักผ่อน
ครับ ครับ
ครับ ผมก็จะ บางครั้งผมก็จะตามท่านเข้ามา
ครับ
ครับพอตามท่านเข้ามาแต่ผมก็จะมานอนกับท่าน แล้วก็จะมานวดให้ท่าน
ครับ
ครับนวดแข้งนวดขาให้ท่านอยู่บนเตียงนอนตรงนี้
ครับ อันนี้เป็นเตียงจริงเลย
เตียงจริงเลยครับผมเตียงหลวงพ่อเลย
นะครับ โอ้ ผมนี่
คือหลวงพ่อท่านจะอยู่แบบสมถะเรียบง่าย
ได้สัมผัสแล
ครับผม
้วนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับ องค์พระทั้งหลายแหล่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับบางองค์นะครับทางกรรมการวัดทางไวยาวัจกรวัดนำมาวางเอาไว้แต่ว่ามีองค์จริงด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมมาดูพร้อมกันกับพี่มณิษฐ์เลยนะครับว่าองค์ไหนเป็นองค์จริงที่ในสมัยที่หลวงพ่ออยู่แล้วหลวงพ่อวางเอาไว้บนหัวนอนครับ
คือวัตถุมงคลที่ ประดิษฐานอยู่บนหัวนอนหลวงพ่อนะ
ครับ
ครับ อย่างองค์นี้ก็เป็นพระเก่าแก่
ครับ
ที่หลวงพ่อเอามาจากวัดสระแก้ว
วัดสระแก้ว
สระแก้วอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ
ครับ
แล้วก็ องค์นั้นก็ใช่ครับ
อ๋อองค์นี้ด้วย
ครับแล้วก็องค์นู้นก็ใช่
องค์ที่อ๋อองค์นี้องค์นู้นด้วย
ครับผม
นี่คือสี่องค์ที่เคยประดิษฐานอยู่บนหัวนอนของหลวงพ่อ
ครับ ครับ หัวนอนหลวงพ่อประจำเลยครับ
นะครับ
ครับแล้วก็ทุกองค์เนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับหลวงพ่อครับ
นะฮะก็ต้องบอกท่านอย่างผมพูดไปผมก็มีความรู้สึกปลื้มปิตินะครับแล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มายืนตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ทราบข่าวมาจากไวยาวัจกรพี่แดงนะครับบอกว่าวันที่หลวงพ่อมรณะนะครับแล้วเขาได้มาเปิดเอาตู้สองตู้นี้นะครับที่ อยู่บนเตียงของหลวงพ่อเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยบรรจุอะไรไว้ครับ
อ๋อข้างในจะเป็นวัตถุมงคล
ครับ
เป็นพระยอดธงหลวงพ่อ
พระยอดธงครับ
ครับพระยอดธง
ซึ่งพระยอดธงที่วัดในชุดที่พบที่เตียงเนี่ยก็ยังมีบูชาที่ตู้วัดด้วยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับว่าพระที่อยู่ในตู้นี้นะครับก็ยังคงอยู่ที่ตู้บูชาวัตถุมงคลของที่วัดอยู่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับหลวงพ่อ
ยังมีบูชาครับผม เป็น
จำพรรษาที่นี่จำวัดที่นี่แล้วพระที่อยู่ในตู้หัวนอนเนี่ยท่านก็บริกรรมคาถาทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
คิดดูว่าจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับรวมถึงตรงนี้นะครับมีสิ่งของต่างๆของหลวงพ่อด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเพราะว่าส่วนผสมของพระที่สร้างแล้วก็จะนำ พระไปเปิดบูชาเพื่อนำรายได้ปัจจัยต่างๆมาสร้างพระองค์ใหญ่อันนี้เป็นมวลสารชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมเลยนะครับ ในนี้คืออะไรครับพี่นิดพี่มณิษฐ์ นี่
ครับอันนี้เป็นผ้าที่หลวงพ่อเก็บเอาไว้ครับ
ครับ
ครับผ้าเก็บเอาไว้ พอดี <coughs> ทางวัดก็ อยากจะเอาเป็น
ครับ
จะนำไปเป็นมวลสาร
โอ้โห
ในพระรุ่น
รุ่นพระผงรวยทั้งแผ่นดิน
รวยทั้งแผ่นดิน ครับผมเป็นพระผงรวยทั้งแผ่นดินครับ
อันนี้คือผ้านะครับที่เขาเรียกว่าผ้าเจ็ดสีนะครับที่หลวงพ่อคูณได้บริกรรมคาถาแล้วก็ปลุกเสกเอาไว้ที่
บนหัวนอนท่าน
บนหัวนอนท่านเลยนะครับแล้วก็จะนำชุดนี้นะครับไปผสมในมวลสารนะครับแล้วก็สร้างเป็นพระผงในชุดที่เรียกว่ารุ่น
รวยทั้งแผ่นดิน
รวยทั้งแผ่นดินด้วยนะครับเดี๋ยวใครที่ติดตามรายการนะครับผมมี ได้เจ็ดสีนี่นะครับมอบให้กับท่านผู้ชมด้วย นะครับอันนี้คือความสำคัญของเตียงของหลวงพ่อนะครับที่เราเดินเข้ามาอันนี้เป็นห้องที่ตอนนั้นเนี่ย
เป็นห้องนอนหลวงพ่อโดยตรงเลยครับ
ห้องนอนจริงๆด้วยนะครับ
ห้องนอนท่านนี่ก็เตียงเป็นเตียงนอนท่านเลย ครับ
แล้วในตอนนั้นตอนที่หลวงพ่อยังอาพาธอยู่ห้องนี้เป็นห้องที่เก็บเชื้อนะครับป้องกันเชื้อโรคต่างๆนะครับใครที่เข้ามาก็จะมีกำหนดเวลาเข้ามาด้วยแล้วก็คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของพยาบาล
ป้องกันเชื้อโรคครับ ใช่ครับ พยาบาล
นะครับ ครับพี่มณิษฐ์ครับตรงจุดนี้เนี่ยนะครับผมเห็นมีใบประกาศอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยเป็นใบประกาศอะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็เป็นใบประกาศเกียรติคุณที่หลวงพ่อท่านได้บริจาคเงินไปบางส่วนเขาจะมี
ครับ
ใบเกียรติคุณมามอบให้หลวงพ่อ
อ๋อคือพอหลวงพ่อบริจาคเงินไปก็จะมีใบมอบรับมอบอะไรประมาณนั้นอ๋อ
ครับผม รับมอบครับผมครับ
อันนี้คือใบต่างๆใช่ไหม
ใบต่างๆครับผม
โอ้ภาพนี้นี่ถือว่าสุดยอดมาก
อันนี้นี่ภาพนี่คือ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นะ
ครับ
หลวงพ่อได้บริจาคเงิน
ครับ
เป็นจำนวนเงิน100 ล้านบาท
โอ้โหโอ้โห
ครับนี่หลวงพ่อท่าน
ครับ
มอบเงินให้กับในหลวง
โอ้โห 100 ล้าน
100 ล้านบาทครับ
พระเจ้า
ครับครับอันนี้ไป นำเงินไปทูลเกล้าที่สำนักราชวัง
โอ้
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับผมว่าเป็นบุญเป็นบารมีของหลวงพ่อคูณอย่างแท้จริงเลยซึ่งท่านไม่ยึดติดอะไรเลยนะครับได้รับปัจจัยมาเนี่ยก็เอาไปทำเพื่อส่วนรวมทั้งหมดทั้งมวลนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความสุดยอดของหลวงพ่อมากๆนะครับ ใบต่างๆพวกนี้คือพูดง่ายเหมือนกับไปประกาศว่าหลวงพ่อได้ไป ร่วมบริจาคที่ไหนยังไงบ้างนะครับ องค์นี้เป็นพระอะไรครับ
อ๋ออันนี้นี่เป็นพระประธานครับ
เป็นพระประธานในสมัยที่หลวงพ่อ
ที่หลวงพ่อยังอยู่ครับผมครับ
อ๋อ นี่เป็น ใบประกาศเกียรติคุณของหลวงพ่อซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ น่าศรัทธามากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องต่อไปแต่ว่า อันนี้คืออะไรครับพี่มณิ
โอ้อันนี้เดี๋ยว
ฮะ
อ๋อ
เป็น
อย่างนี้ครับเรื่องคืออย่างนี้
ฮะ อ้าว ขอบคุณครับพี่แดง
ครับ
อันนี้คืออะไรครับพี่
ผมอธิบายนิดนึงไหอันเนี้ยตอนที่
ครับ
หลวงพ่อท่านมีชีวิตอยู่เนาะ
ครับ
ผมคณะศิษยานุศิษย์ก็เอ๊ะแปลกใจว่าท่านได้เก็บอะไรซ่อนอะไรไว้
ครับครับ
นะฮะคราวนี้พอท่านละสังขารลงเนี่ยพวกเราก็ได้ตรวจสอบทรัพย์สินตรวจสอบทรัพย์สินก็ได้เก็บไหเนี่ยลงไป
อืม ครับ
เก็บไว้ที่ด้านล่างนะฮะ
เดี๋ยวก่อนครับพี่
ครับผม
อันนี้เรียวๆเลยครับท่านผู้ชมครับคือผมไม่ได้มีเจตนาว่าอันนี้คืออะไรจู่ๆพี่แดงอยู่นอกเฟรมเนี่ย
ครับครับ ครับครับ
ต้องเข้ามาอธิบายเลยว่าเดี๋ยวนะพี่อันนี้คือเหมือนกับเขาจะฝังกรุนะเหมือนประหนึ่งว่าหลวงพ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพี่แดง
ครับผม ครับ
ผมลองยกด้วยโอ้โหหนักมาก
หนักฮะหนักหนักหนักมากหนักมากหนักมาก
โอ้โหนี่ผม
ครับ
คือความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่าในเนี้ยต้องมีอะไรแน่ๆเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันแบบมันวาบวูบวาบวูบวาบเงี้ยนะครับ
ครับครับ
และอันนี้เป็นการโบกผงเอาไว้สนิทแน่นเลยซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้เลยนะครับว่าข้างในนี้อะไรนะครับอันนี้พี่แดงพอจะสันนิษฐานได้ไหมครับว่าข้างในมีอะไร
พวกเราก็สันนิษฐานว่าข้างในเนี่ยมันต้องมีของสำคัญแน่นอนครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยไม่ถูกซีล
ครับ
เอาไว้อย่างดีนะฮะไม่สามารถที่จะเปิดได้เลยนอกจากทุบอย่างเดียว
ในขณะที่เรากำลังจะร่วมสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยผมคนหนึ่งเลยนะผมคิดเลยนะคือถ้าพี่แดง ทำพิธีเปิด กุอันเนี้ยนะครับแล้วข้างในผมเชื่อมั่นว่าในเนี้ยต้องมีวัตถุมงคลที่มีความสำคัญมากๆแน่ๆเพราะว่าในเนี้ยอยู่ในห้องที่หลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับจำพรรษาจำวัดอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับต้องมีอะไรที่สำคัญแน่ๆผมไม่รู้นะว่าพี่แดงกับกรรมการชุดนี้จะมีเรื่องราวต่อไปในอนาคตยังไงแต่ผมแนะนำเลยผมอยากให้นำเอาวัตถุมงคลที่อยู่ในนี้มาเปิดบูชาให้กับผู้ที่ อยากจะร่วมสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ผมว่าอันเนี้ย มีอะไรที่สำคัญมากๆแน่ๆนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับพี่จะคิดตามผมจะทำตามผมหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะครับ
ครับผมครับผมครับผม ครับครับ จริงๆแล้ว คณะกรรมการคิดกันไว้ บ้างแล้วนะฮะว่า
ครับ
วันหนึ่งจะต้อง เราจะต้องเปิดออกมาดูนะฮะว่าข้างในเนี่ยท่านได้ซ่อนเก็บอะไรไว้มากนะฮะแต่เราเชื่อว่าเป็นของสำคัญที่สุดของท่านแน่นอนครับผม
ครับ ครับ ผมว่าวันนั้นทำพิธีเลยครับเชิญสื่อมวลชนต่างๆมาเลยครับในนี้
ฮะ ครับผม ครับ ครับ
ผมมั่นใจว่าสำคัญมากๆแน่ๆผมกราบก่อนเลยครับ
ฮะ ครับผมครับผมครับ
สาธุขอบคุณพี่แดงนะครับพี่อุตส่าห์แอบเข้ามานี่อยู่ข้างนอกเฟรมนะแล้วจู่ๆขอบคุณครับพี่เดี๋ยวเราไปต่อ
ครับครับยินดีฮะยินดียินดีครับยินดีครับครับครับแอบลุ้นอยู่ข้างนอกครับผม ครับครับ ได้ฮะครับผม